โอ้ยคือขน่อยโอ้ยให้มัน
โอ้โอ้ยไว้มันกะอันนี้แมวนี่ได้นี่
เออพยายามเลย แม่เอาไปกินจะบ่
โอ้ย ไปทางไหนแมวนี่ก็ดี
เอาหมอนเอาไปแล้ววะ
มามาพี่มามามาลูกมาจากนั้นมันก็มาแล้วมันกินมันบ่ถึงเบิด
จะให้ร้ายให้จักน้อย มันยังบ่ไปเห็นว่ามันนั่งขมอกอยู่แนวนี้โลด หยิบกิน
เอากิน
กินได้กินดี
เฮ้ยตักขนมนี่ครับขนมตัวอื่นก็บ่กินได้ เด็กขนมอยู่ในกู เอาให้กินบ่กิน ออกแสงต่อเอา กินกินกาแฟแต่ว่า กินไปเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
มามามาลูกมา
ตัวแม่บ่ตัวนี้นะ
ตัวแม่ขนาด
กินเข้าไปมึง เจ้าน่าจะเมื่อยหน่อยครับ กูเศร้าเมื่อยกูก็เมื่อยกู
บักดำพุ่นเถอะมันบ่ได้กินบักดำ มันย่านเพิ่นเพิ่นคบมา